ลองกระเป๋าใหม่นะคืออยู่บ่เจ้าวะ
คันเสือคันสีดำแห้งเท่เสือ
คืออยู่บ่
คะแนนสั่งมาพันเลยสีดำ
เจ้า เจ้าสั่งเพจใด
สั่งใน ติ๊กต็อก
งามถ้าอยากได้แบบนี้แหละเฮาหาแบบนี้จะโดน
โอ้สีนี่ก็งามมาเลยอู้สีดำนี่นะถุงกระดำเสือกระดำ อ้าวไม่ใช่ปลานะคุณ อันนี้ในกระถาง
ง่ายบ่วะ
ปลาใช่ ได้ลงอะล่าง
คืออยู่บ่เจ้า
คือแล้ว
<laughs> สบายดีสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน
ป้าไปละไปยอมยอม
มาลองถงพี่น้องเอื้อยซื้อถงมาให้ผากเพิ่นซื้อถงมาจากสวรรค์
บอกเลยชื่อเลยอ่ะ
เตรียมตัวพี่น้องเอ้ยหาถงเพราะว่า จะเดินทางไปประเทศไทยในช่วงเดือนหน้านี่นะคือที่เราบอกนั่นแหละ นี่บ่แม่นช่วงนะต้นเดือนหน้าเนาะ ให้เอื้อยสั่งถงมานี่ แพงเติบพี่น้องราคาบ้านเฮามันหาบ่มีอะหมดตลาดได้ถงเดียวนี่พี่น้องเอ้ย สามแสนพี่น้องถงนี่นะ เฮาสิใส่เครื่องพอดีจุบเดือนหนึ่งอะไรนะเฮาจะไปเที่ยวหนึ่งเดือนอ่าเฮาจะไปเฮาจะไปอยู่สุขุมวิททุกคนซอยสามสิบเก้านะ นี่ธง
ไปหากาเด้อเดี๋ยว
ไปเที่ยวน่ะก็ไปหาเด้อพาไปเที่ยวไปเลยทุกคน พอเฮาไปเท่านั้นเฮาก็บ่มีหมู่หั้นนะ จักสิได้เที่ยวไสแหน่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ขอนำเอื้อยนะพี่น้องก็เห็นเอื้อยนุ่งมาอ้าคักอะไรวะนุ่งไปคือสิสบายเฮาก็เลยว่า เฮาก็เลยว่าสิขอ กระเป๋านี่บ่บ่ฮู้ว่ามันถือไปได้บ่เนาะเอื้อยเนาะ นี่แหละทุกคนเอ้ยเฮาบ่ฮู้ว่ากระเป๋าหน่วยนี้ มันสิมันสิใส่เครื่องมันเข้าใจถือได้บ่เพราะว่าเฮามีกำหนดน้ำหนักนะอยู่ที่เจ็ดกิโลถ้าเฮาถือไปเพราะว่าเฮาบ่อยากโหลดโหลดแล้วมันมันช้านะ โหลดแล้วมันยากต้องได้ไปถ่าธงถ่าหยัง กระเป๋า ก็บ่แน่ใจคือกันจักเท่าใดวะสี่สิบเซนติเมตรบ่ความกว้างความสูงมัน เฮาก็เลยบ่แน่ใจว่ามันสิใส่ได้บ่มันสิถือได้บ่แต่ถ้าคัน มันถือบ่ได้เฮาก็จำเป็นต้องได้โหลดเนาะเพราะว่าเฮาก็อยากถือเครื่องไปหลายๆนะคันเฮาสิไปซื้ออยู่พุ่นเพราะว่า ย้านมันบ่มีเงินเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปอยู่พุ่นเนาะเฮาเอาเครื่องเฮาไปก็ หลายโตเติบแล้วเฮาสิเอาไปนะ ให้มันกุ้มเดือนหนึ่งนะเฮาสิไปเดือนหนึ่งเด้ นี่ทุกคนเลย แชร์เบิ่งซักเครื่องไว้อยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ เดี๋ยวแชร์เบิ่งธงก่อน นี่ทุกคนเห็นบ่ สิลองเบิ่ง ขนาดมันก็ใหญ่เติบเลยธงอันนี้ เบิ่งเฮาสิมาให้ทุกคนเบิ่ง อันนี้ก็คือเป็นธงน้อยอีกอันหนึ่ง เฮาก็บ่ใส่เครื่อง แต่ว่า ตอนแรกเฮาเฮาคือที่ว่าเฮาบ่อยากเฮาบ่อยากโหลดแต่บ่ฮู้ว่าถ้าเฮาบ่โหลดเฮาจะมี เฮาจะจำกัดในการถือเมียงไอ้ ของเหลวนะทุกคน มันก็เลยแบบว่าเออ มันมีจำกัดสมมุติว่าเราถือของเหลวไปสมมุติยาใส่ผมใส่หยังกะบ่ให้เกินร้อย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 มลเด้ประมาณนี้บ่เฮาก็ประมาณเฮาก็ศึกษาข้อมูลบ่ละเอียดปานใดนี่สีสวยอยู่บ่ทุกคนกระเป๋าเฮาขอเป็นสีดำนะผู้ชายต้องใส่สีดำเสื้อนี่บ่ได้ใหญ่บ่เบิ่งคือมันอยากน้อยเนาะคุณเนาะเสื้อตัวนี้นะเฮาสิเอาขอเสื้อเอื้อยไปพี่น้องบ่มีเงินซื้อ <laughs> จะได้ก็ฝากทุกคนติดตามทุกคนว่าเฮาจะเฮาจะเดินพาทางผู้เดียวได้บ่นะข้อยย้านข้อยหลงทางพี่น้องเอ้ยทุกคนกำลังถ่ายคลิปดีๆเอื้อยชวนอันไปสมมาบุญออกพรรษาไหมสมมาแม่ใหญ่อืมมาสมมาอยู่อยู่ห้องพระเฮา
อ่ะเห็ด เห็ดกินอยู่อะไรเห็ดกินอยู่แบบไปหอดขั้นตอนสมาเลยนะใช่ไหมเอาเลย
นั่งลงอีหล่ะนั่งลง
เอ้ย
บ่ขึ้นเทิงบ่ขึ้นเทิงลงมานั่งลุ่มพี่นั่ง
แล้วให้ดีให้หวานได้บ่โยนโกดกำที่ไหนเนี่ยบ่ตกบ่นี
ต้องเคย
่ อ่า
โอ้
เฮ้ย
แม่
สมาออกพรรษาเลย
เฮาบ่ได้เฮาบ่มีเด้เฮา
แต่โดนแล้วพอบริสมา
อ๋อมีมีใบ
เอาขันหานะ
เอเบล
มีใบดอนใบแดงอีกมาส่งมาแม่ใหญ่
หลานจะบ้างกล้องเพื่อนละ
จ้ะ
เห็ดกินอยู่ดีๆเพิ่นไปหอดขั้นตอนสมาเลยนะเจ๊ไก่ข่อยกำลังเห็ดกินอยู่เดี๋ยวอันเจ๊คุณเพิ่นว่าเออ
อย่าบังแม่หลานอย่าบังนะ
อย่าอย่าเล่าสนิทก็อย่า
ผูกแขนสาวคูณ
ว่าอันนี้ดีกว่าข่าวมาเด้อลูกเอ้ยแล้ววันนี้นะพระพุทธพระธรรมลงมาผูกแขนตำนำแขนไหวได้นะพ่อเอ้ยมนผูกเอาลูกเอาเต่าให้ดีให้เช่าได้นำขึ้นมาตัวพ่อมอแม่แล
อืม อืม กินข้าวหวาน้กันแกงแซ่บเด้อบัดนี้
วทุกโทษประโยชน์กรรมอะไรกับปัดไหวเลยมีโมทนาให้พ่อให้แม่มากินปูกินนมมาหอดแต่นี่แล้วก็กลับเมื่อ
อืม อืม อืม
มาแรงนี่ผู้ขาผู้แลมากินปูกินนมน้ำพ่อน้ำแม่ได้
กินนม อ่า
แล้วเมื่อเหือเอาเหือมาเทศเมื่อแห้งเอาแห้งมาตื่นได้แม่
แข็งแห้งเด้อบัดนี้เด้อ กินบ่ตะพีเด้อ
พระพุทธพระธรรมแม่เกศรได้ลงมาผูกแขนตั้งน้ำแขนไหวได
เฮ็ดเวียกก็ต้องเอาคือบ่ตะพีนำเนาะจีเนาะ
้ ให้ดีให้เศร้าเลยโอสาธุ
เออ ทงใบเทาอยู่สังดอกกับใบธรรมดาใบธรรมดาดีแหล้วเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่ได้ว่าเพิ่นก็ว่าบ่ได้ว่าสิเอาบงเอาใบดอกเพิ่นว่าคะแนนเฮ็ดว่าซั่นขอให้ถูกใจข่อยแล้วค่ะว่าอันเจ๊คุณนำมันนี่นั้นค่ะอินกองมาหักนี่ยังบ่มาอยู่ค่ะเดินแล้ว
ทุกคน เอื้อยเขากับ
เฮ็ดเฮ็ดสิมากินว่ะมา
เฮ็ดกินแล้วก็ไลฟ์สดไปนำนะ
อันเจ๊ไก่ว่าเอิ้นแล้วแน่ว่ะมาเด้อมาเด้อเจ๊ไก่เอ้ยมาเด้อมากินตำค่ะแล้วเผ็ดเจ๊ไก่ เอาเขาเห็นกินเลยค่ะไปกินกันเลย ได้เลยนะ
เจ้าเห็นยังอ่ะ
เดี๋ยวกินน้ำไม่ได้นะลูก
อืม
เดี๋ยว
อ่ะไม่นับมันไม่ได้เลยไหม
มาจะใส่บาตรลืมทุกคนไปใส่บาตรก็อย่างว่าเจ้าของเฝ้าแห้งมายันบ่ทันมาได้ยินเสียงคนเทศว่ะ
บ่ซื้อถ่าน
คือสาว
จะลืมหมดโทรศัพท์ไว้เอาไปไว้ถ่าย
สอบเท่าไหร่
สอบสหา
รูป เพราะว่า
เขาชื่อสบะ
สอบสอบหาในหลังสอบ
ไปหอดอ้าวใน
มึงลอง
แดงอันนี้ชาวานสาม
โทรศัพท์ก็บ่ได้มีหลักฐาน
ผ่านสอบ
สอบ
แต่ว่า
สหา
สีเขียว
ขอไปใส่บาตร
พัน
สอบสีเขียวแสงอันนี้สอบสามสิบพัน
คือเพลงเนี่ย
สหาแดง
สหาพันเขาซื้อ
งามเนาะ คอยเห็นแต่ว่านนี่แหละแต่คอยตายไปโรงเรียนแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อ
เบิ่งพี่น้อง ข้าวอย่างมากแพงทานกันสอบหนึ่งแต่กี้สอบสิบสี่พันกีบเนาะ
นะทุกคน
บ่บอกมันคือสีงาม
บ่ติแล้วค่ะเจ้ากะ เราว่าทานไม่แตะบ่ว่าแตะหรือเจ้า
บ่ล่ะมื้อได้สิไป
เป็นแนวใดตาดินนะเออ
เดือนหน้า
เดือนหน้าถึงสิ
ตาดินหานั่นแน่ก็เจ้าให้ประกอบเอกสารใหม่
บ่ได้ไปแวะสวรรค์บ่
ประกอบเอกสารใหม่แล้วก็จังขึ้นไปยืน
จากพังเบิ่ง ตอนแรกก็ว่า
ให้ผู้บ่าวตาดิน
สิมานอนอยู่พุ่นแหละ คันว่า
งาม
คันว่าเฮายันบ่ทันก็ ยันยากผู้ไปส่งตอนเช้า
โอ้บ่สิยากยังไปส่ง
จังขึ้นไปอัน
เออไปส่งก็ได้ไปส่งเลยไปส่ง
อันนะโอ้เจ๊ไก่เขาเรียกว่า
เฮาว่าอยากไปอัน สมมุติ สมมุติไปหาบางเทื่อก็ ไปแต่บ้านเฮาก็ได้แล้ววะ เนาะขี่รถออกไปหกโมง เฮาต้องไป
แต่ปัญหาแต่รถบ้านจังสิออกทันนะพี่น้อง
เจ้าก็ไปนอนน้ำร้านเป็นเพียง
ยันเขาไปเวียกไปส่งเนี่ย้
เฮา โอ ยไปเวียก
หกโมงเจ็ดโมงเฮาก็ไปแล้ว
ข้อยก็สิยากไปจังไปส่งเจ้านะ เบิ่งเบิ่งข้อยสิไล่เบิ่งเนาะถึกวันที่สามแล้วเบิ่งเบิ่งข้อยไล่เบิ่งเอาเด้อ
ไปส่ง
มันจันทร์วันข้าง
ลูกอานุยอยู่กลางคืน
บ่ได้มันถึงวันจันทร์มันถึงวันอาทิตย์
วันที่
เฮาสิไปมันถึงวันอาทิตย์แล้วก็
อ้าว ไปถึงวันอาทิตย์ข้อยก็พักเวียกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ จักสิไปจั่งใดพี่น้องเอ้ยไปคนเดียวหั้นนะ
เออแม่นติ
บ่เคยไปอันต่างประเทศแบบนี้จักเทื่อ
จ้าล่ะ
เป็นการเดินทางครั้งแรก
วันที่สาม
เราบ่รู้ว่าอัน
เดือนสิบเอ็ด
แต่อัน มุกดาหารหานครพนมน่ะมันมันสิแบบ มันสิสิมีรถแบบเที่ยวใดเที่ยวใดแหน่หั้นนะแต่เราก็คิดว่ามันเป็นเมืองใหญ่อยู่มันคือสิบ่บ่ยากดอกเนาะรถรถเขาเจ้าคือสิมีประจำอยู่
ถึงวันที่ อ้ายตัวถูกอ้ายตัวถูกอ้ายตัวอยู่กลางคืนวันที่สาม ถูกไอ้นุ้ยอยู่กลางคืนล่ะเออพอดีไอ้นุ้ยไปส่งยากจังวันอาทิตย์ไปนอนตอนแลงวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็ลัดรถเมื่อไปสิพากสิหิอันนี้ตอนเช้าจักแล่นลัดรถย้านบ่ทันอีก
เนาะ บ่เราก็อยากไปเราอยากไปให้มันแบบ
อันน่ะไป
เวลาเนิ่นๆน่ะนะเพราะว่าคันเราบ่ทัน ตกตกเครื่องก็บ่แรงนะ ย้านตกนะเราบ่เคยไปไปมันต้อง เราก็บ่รู้นะว่าง่ายทุกคนเราบ่รู้มันต้องเฮ็ดนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นติบ่
อืมก็ไปจ้ำค่าจ้ำหยังหาจึงขึ้นรถก็ได้
เพราะว่าในด่านก็มันสิใช้เวลาอยู่เกือบเกือบชั่วโมงผมก็บ่จักเนาะ
บ่ฮอดติคันคนบ่หลาย
ก็นั่นแหละจักคนหลายมันถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ซ้ำเขาแฮ่งไปเที่ยว เขาแฮ่งข้ามไปไทยหลายช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์เขาไป
เขาไปหับ อันหมู่ข้อยเมื่อวานนี้กัน
ไม่หมกไม่หยัง
เรามาเรามากันจ้ำก็คราวเดียวนึงฮอดบ่สิบนาทีคันคนบ่หลายคันคนหลายก็เรียงคิวกันหั้นแหละ
เหนื่อยจังเลย เพราะว่าเราบ่เคยไปจักเทื่อแต่เราย้านบ่รู้อิหยังหั้นนะ ยังโชคดีที่แบบว่าเราเว้าภาษากันรู้เรื่องหั้นนะ อยากหัวเด้ บางเทื่อเราก็สิมานอนพู้น
อยากหัวเด้อยากหัวเห็นรูปไอคอนอันคักอะ
ไปพี่น้องบัดนี้เราก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อนะพี่น้องเนาะ
บ๊ายบาย
ถ้ามีเนาะคลิปนี้ก็เอื้อยๆซื้อกระเป๋ามาให้เตรียมสิเดินทางอะไรพี่น้องเอ้ย
ซักในเด้อกระเป๋า
ไปหาซักกระเป๋าก่อนพี่น้องเอ้ยจะได้กระผากพี่น้องติดตามลุ้นกันได้เด้อว่าสิเป็นจังไดเราเดินทางผู้เดียวสิ สิทันรถทันรางสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
บ๊ายบาย